มันต้นสูงต้นใหญ่งาม อย่าเพิ่งดีใจ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งตัวอย่างนะครับการบำรุงมันนะครับต้นสูงต้นใหญ่นะครับ ต้นอุดมสมบูรณ์ อย่าเฝ้าดีใจครับพี่น้องเนี่ยคือแปลงนี้นะครับผม อ่ะ เนี่ยครับคือแปลงนี่ สูงอย่างน้อยเนี่ยสามเมตรกว่าอยู่แล้วนะครับพี่น้องเห็นบ่พี่น้องสูงนะครับ อ่ะ สามเมตรกว่าต้นสูงต้นใหญ่จดอ่าต้นงามนะครับ แปลงนี้อายุย่างเข้า จะเข้าหกเดือนนะครับหาเดือนกว่าเกือบหกเดือนแล้วนะครับผม แปลงนี้นะครับ อ่า เน้นนัก ด้วยขี้ไก่ นะครับ เน้นนักด้วยขี้ไก่ใส่ขี้ไก่หลายโพด หรือว่าไนโตรเจนเนี่ยมันสูงโพดสูงเกินไป แต่นะครับผม มอนว่าบดีมีผลดีกับผลเสีย ผลดีก็คือบอกง่ายๆว่าเฮ็ดให้ต้นใหญ่ต้นสูงงามเร็วโตไว ผลเสียก็คือ ถ้าเฮาบำรุงบ่เป็นนะครับมันจะบ่ลงหัว คือลักษณะนี้นะครับ รีบเลยนะครับรีบเลยอายุมันเนี่ย ห้าเดือนกว่าจะเข้าหกเดือนแล้วหัวมันยัง ยังบ่ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปขวดเบิ่งตัวอย่างนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับเอาต้นที่อุดมสมบูรณ์เลยเอาต้นที่ใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องต้นที่คิดว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหัวมันเป็นเพาะหยังนะครับผมจิภาพมาเว้าสู่ฟัง เนี่ยครับ เนี่ยคือลักษณะหัวมันเห็นบ่เนี่ยใหญ่กว่านิ้วผมน้อยเดียวนะครับย่างเข้าหกเดือนแล้วเห็นบ่ เนี่ยครับ ตามปกติสายพันธุ์แปดหนึ่งเนี่ยนะครับ อ่ะย่างเข้าหาเดือนหกเดือนนี่หัวใหญ่ทอแขนแหละครับพี่น้องเบิ่งมันต่างกันเด้เนี่ยทอนิ้วมือนี่เห็นบ่เนี่ยทอนิ้วมือนี่ แล้ว บางหัวก็สั่น เนี่ยครับ การที่เฮาหว่านปุ๋ยรองพื้นอ่าโดยใส่ขี้ไก่หว่านงามก็จริงแต่เฮาอย่าชะล่าใจว่าความงามของ อ่าต้นมันของเฮาเนี่ย จะเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาสูงบ่แม่นเด้พี่น้องอย่าเข้าใจผิดเด้ นะครับผม พืชเนี่ยถ้าสมมุติว่านะครับคือมันเนี่ย ถ้าในช่วงที่จังหวะที่ เพิ่นเริ่มออกหัวหรือช่วงอายุสองเดือนเนี่ยเริ่มออกหัวแต่ว่าในลักษณะที่เพิ่นเฮ็ดนี่ก็คือว่าง่ายๆว่ารากมันออกหลายหลายแล้วบัดที่นี่เฮ็ดให้รากฝอยแตกหลายเพราะว่าบ่ได้เติมปุ๋ยโพแทสเซียมเข้าไป บ่ได้ฉีดปุ๋ยโพแทสเซียมหรือว่าบ่ได้ ผสมปุ๋ยโพแทสเซียมบำรุงมากแต่อายุสองเดือนเนี่ยครับปล่อยไว้เลยนะครับต้นสูงสามเมตรกว่านะครับบางหม่องก็สี่เมตรแต่นะครับบอกง่ายๆว่าต้นบ่สมหัวเนี่ยแหละครับเขาเอ่นว่าต้นบ่สมหัว หรือว่ามันบ่ลงหัว อย่าปล่อยไว้เด้พี่น้อง เนี่ยอย่างน้อยๆนี่เฮาต้องบำรุงไปนี่อย่างน้อยๆต้องมีอยู่แล้วนี่สิบเดือนนี่นะครับบำรุงใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมหรือว่าฉีดนะครับเพราะว่าในช่วงอายุมันห้าเดือนหกเดือนขึ้นไปแล้วนี่ต้องใส่ในระบบฉีดนะครับแต่ว่าถ้ามันเฮาออกบ่ทันได้คักปานใดเนี่ยเฮาก็ถ้าดินมันซุ่มมีความชื้นลักษณะนี้นะครับเฮาก็สามารถหยอดปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์หยอดปุ๋ยระเบิดมะอาระเบิดหัวมันปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับหยอดตรงกลางระหว่างต้นนี่นะครับซับแล้วก็หว่านได้อ่าหยอดได้หรือนะครับ หรือพี่น้องผสมหว่านได้เลยนะครับ หว่านได้เลยบ่ต้องไปผสมหยังอีกนะครับบ่ต้องไปผสมไนโตรเจนนะครับ บ่ต้องไปผสมปุ๋ยยูเรียนะครับไนโตรเจนตัว สี่สิบหกจุดศูนย์บ่ต้องไปผสมเลยคือถ้าต้นสูงประมาณสอง สามเมตรสี่เมตรแล้วนี่ มีทางเดียวคืออัดปุ๋ยโพแทสเซียมศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ให้ทั้งดินน้ำ แล้วก็ฉีดให้ทั้งใบ ต้องรีบเฮ็ดนะครับ วางสั้นผลผลิตเฮาเนี่ยตกต่ำ ปล่อยไปนี่ถ้าเป็นลักษณะนี่ต้นงามซื่อๆนะครับต้นงามซื่อๆ บางคนยังข้องใจว่าอ้าว คือบ่ใส่สูตรหักยอด ในช่วงนี้นะครับใส่สูตรหักยอดบ่ทันใดเพราะว่าอายุมันเนี่ยค่าหาหกเดือนถ้าพี่น้องไปหักยอดปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับผม ตรงที่ก้านที่เพิ่นล่วงลงมานี่นี่เนี่ยครับเนี่ยที่เป็นตาตุปุติปินี่เพิ่นสิแท่งยอดขึ้นมา เพิ่นสิแตกยอด ถ้าหักถ้าหักยอดไว้ปุ๊บเนี่ยเพราะว่าอายุปกตินี่ สูตรของผมผมจะแนะนำให้ประมาณ แปดเก้า เดือนนะครับถึงหักยอดแล้วก็ให้เพิ่นลงมาลงหัวแล้วสองเดือนสุดท้ายก็คือถอนมันออก เพิ่นก็สิแตกยอดเพิ่นออกปกติธรรมดาแต่ว่า ก็บ่มีปัญหาตรงนั้นนะครับผมมันจะเฮ็ดให้มันลงหัว ช่วงสองเดือนสุดท้ายสิบำรุง ก็คือหักยอดเฮ็ดให้มันลงหัว ตัวนั้นเป็นเทคนิคก่อนถอนออก มาใส่กับตัวนี้บ่ได้เพราะว่าตัวนี้อายุมันแค่ห้าหกเดือนฟังให้จบคลิปให้เข้าใจนะครับผม แล้วจะได้เทคนิคดีๆ ไปใส่ไปปรับปรุง ถ้ามันผู้ใดนะครับผมบ่แม่นว่าเขาจะมาสังเกตว่าโอ้ยมันน่าจะลงหัวดีเบิ่งแล้วเบิ่งอ่าลำต้นแล้วนะครับเบิ่งลำต้นแล้ว ต้นใหญ่อุดมสมบูรณ์แสดงว่าหัวมันเฮาดี มันบ่ทอพี่น้องขวดเบิ่ง เทคนิคที่ดีที่สุดว่ามันเฮาลงหัวบ่ให้เฮามาขวดเบิ่งเลยนะครับเนี่ยถ้าบ่ขวดบ่รู้นะครับ ท่อนิ้วมือนี่นี่ใหญ่กว่านิ้วมือหน่อยนึงนะครับเนี่ย เนี่ยตัวนี้สั้นๆนะครับเห็นบ่เนี่ยคือ มันเนี่ย ไนโตรเจนได้รับไนโตรเจนสูงเกินไป ได้รับไนโตรเจนหลาย แต่ว่าหัวมันเนี่ยบ่มีดินเฮานี่บ่มีโพแทสเซียมโพแทสเซียมก็คือปุ๋ยที่จะว่าระเบิดหัวมันเลี้ยง เลี้ยงหัวมัน นะครับไปสร้างแป้งมาเลี้ยงหัวมัน นะครับเฮาต้องรีบนะครับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับมาผสมละลายน้ำฉีดได้เลยนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้ผมแนะนำให้ฉีดทุกสิบวัน นะครับทุกสิบวันเดือนหนึ่งให้ฉีดสามครั้ง ฉีดต่อกันอยู่สองเดือนซะก่อนกระตุ้น ให้มันเขาลงหัว นะครับผม ร่วมกับ ใส่ปุ๋ยเม็ดศูนย์ศูนย์หกศูนย์เพราะว่าเฮาบำรุงมันเนี่ยงามมาแล้วดิต้นใหญ่ต้นงามนะครับสูงเป็นอ่าสองเมตรสามเมตรแล้ว อุดมสมบูรณ์แล้ว กิ่งก้านต้นนี่ได้การแล้วนะครับผมงามสวยงามนะครับ ก้านใหญ่ลำต้นได้การแล้ว อายุห้าหกเดือนแต่หัวบ่มี เขาต้องแก้ไขตรงจุดนี้นี่คือจุดที่ต้องแก้ไข ต้องนำปุ๋ยโพแทสเซียมปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ มาเติมให้เพิ่น รีบเร่งนะครับ รีบเร่ง เหลืออีกแค่ห้าหกเดือนสุดท้ายนะครับตัวนี้เข้าห้าเดือนแล้วห้าเดือนจะย่างหกเดือนแล้วนะครับแปลงนี้นะครับผมแปลงนี้ อ่าเป็นแปลงของน้องนะครับผม เล่นปุ๋ยขี้ไก่นักเกินไป นะครับเล่นปุ๋ยขี้ไก่นักเกินไปแต่ว่าต้นนี้งามนะครับถ้า ถ้าขายล่ำขายต้นงามเลยนะครับ สูงสามเมตร แต่ว่าถ้าขายหัวนี่ อ่า มือกุมกระมับเลยล่ะนะครับผมเพราะว่าหัวมันมันบ่ลง นะครับก็แนะนำให้เพิ่นใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับเพิ่นกำลังฉีดทุกสิบวันนะครับฉีดติดต่อเนื่องกันนะครับสองเดือน แล้วก็เฮาจังฉีดปกติธรรมดาทุกสิบห้าวันก็ได้ หรือเฮาจะฉีดเป็นทุกสิบวันไปเลยก็ได้นะครับอ่าติดต่อกันไปจากสามเดือนสี่เดือนเพราะว่าเร่งเด้ เร่งธาตุอาหารโพแทสเซียมให้เพิ่นลงหัวเด้บำรุงบาเนี่ยครับบำรุงหัวแต่ว่าใบเพิ่นจะร่วงนะครับใบเพิ่นเริ่มร่วงเนี่ยเพิ่นเริ่มฉีดมาแล้วเนี่ยสองครั้งแล้วนะครับใบเพิ่นเริ่มจะร่วงบ่มีปัญหาครับพี่น้องเพิ่นก็จะร่วงปกติธรรมดาของเพิ่นนะครับก็สิทิ้ง อ่าเดี๋ยวแต่การนะครับเดี๋ยวแต่การตัวนี้ก็บ่มีปัญหา นะครับผม วิธีการฉีดถ้าใบบ่มีเฮาก็ฉีดใส่ตามโคนเงาได้เลยนะครับปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยเพิ่นซึมลงไปนะครับผมพอมันจะมีรากฝอยเดี๋ยวรากฝอยนะครับหรือรากที่เพิ่นออกหาอาหารเนี่ยเพิ่นจะดึงลำเลียงนะครับไปเลี้ยงหัวของเพิ่นเองนะครับในวงจรใน อันนี้ของเพิ่นนะครับในกลไกของระบบ มันนะครับต้นมันนะฮะ เนี่ยครับคือรากฝอยเนี่ยออกมาเต็มเลยนี่นะครับแต่เฮาหว่านไปนะครับก็ได้ผลคือกันนะครับผมแต่ว่าต้องดินต้องมีความชื้นนะครับต้องมีความชื้นนะครับมันจึงจะได้ผลดีนี่ครับก็คือเป็นรากฝอยของมันนี่แหละนะครับเพิ่นออกหาอาหารไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงหัวนะครับ ก็จะเพิ่นก็จะไปกักเก็บอยู่ในนี่แหละอยู่ในใจกลางตัวขาวๆเนี่ยแหละเพิ่นก็สิลำเลียงลงมาถ้าเฮาฉีดใส่ทางใบนะครับเพิ่นก็สิกักเก็บอยู่ในใจกลางของมันเนี่ยตัวสีสีขาวๆนะครับเพิ่นก็สิ ลำเลียงลงมานะครับตามทอลำเลียงแล้วก็จะลงมาบำรุงหัวมันนะครับ บำรุงหัวมันให้มันลงหัวเร็ว เนี่ยครับก็ต้องรีบเลยนะครับอย่าชะล่าใจเด้อย่าดีใจเด้ว่าต้นใหญ่ต้นสูงหัวมันสิดีบ่แม่นเด้พี่น้อง ขวดเบิ่งเลยจังสิฮู้จักมันห้าหกเดือนเนี่ยทอนิ้วมือนี่สั้นๆเฮ็ดกุดุดกิริดอยู่ ผลผลิตของเฮานี่ตกต่ำแน่นอนนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่เฮาต้องเอาต้องเฮ็ดขายผลิตขายก็คือหัวมัน หนึ่งน้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงหัวใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงอัตราต่อไร่ต้องสูงนะครับผมรีบเลยนะครับผมรีบเลยเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้บำรุงมากแต่น้อย บ่ได้บำรุงใส่ฉีดปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ฉีดปุ๋ยระเบิดหัวมันมาแต่น้อยมันก็เลยผล กระทบมาจากว่าเฮาปล่อยไว้ เฮาชะล่าใจว่าต้นงามต้นนี่มันต้องมีหัวนะครับนี่คือเพิ่นเพิ่นก็คิดจังซี่นะครับผมอ่าถือว่าเฮาคิดผิดนะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับวิธีแก้ไขนะครับก็ยังจะอ่า บอกวิธีแก้ไขให้นะครับก็คือต้องเติมปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับอัดอย่างเดียวเลยบาดนี้นะครับเพราะว่าต้นเฮามันได้แล้วนะครับเหลือแต่ให้มันลงหัวนะครับอายุห้าหกเดือนลักษณะนี้ก็แย่อยู่นะครับพี่น้องเฮาก็ต้อง เติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมเติมเข้าไปเรื่อยๆเฮ็ดจังไดให้ผลผลิตเฮาสูงนะครับเพราะว่าเฮาปลูกมันเฮาต้องขายหัวมันนะครับหนึ่งละน้ำหนักดีหัวใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับตัวนี้นะครับเฮารีบเลยนะครับอย่าชะล่าใจนะครับอย่าปล่อยไว้นะครับ คลิปนี้นะครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ